แอปพลิเคชัน Droprich แอปที่ให้มากกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นนักธุรกิจ เพิ่มโอกาสทางการขาย เพียงแค่อัปเกรดจากตำแหน่ง Customer ไปจนถึงตำแหน่ง BO อัปเกรด Partner เพียงแค่คุณเริ่มต้นช็อปสินค้า 1 ชิ้นที่ปุ่มอัปเกรด Partner ก็สามารถสร้างรายได้กับแอป Droprich ได้แล้ว สถานะของคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง Partner ทันที อัปเกรด CEO ต้องมีทีมงานตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองอย่างน้อย 10 คน ทีมงาน Partner ของคุณจะต้องมีสมาชิกภายใต้การแนะนำทั้งหมด 19 คน เพื่อให้มียอดรวม 30 คนรวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีตำแหน่งที่สูงขึ้นและสร้างรายได้มากกว่าเดิม อัปเกรด BO ตำแหน่งสูงสุดที่สามารถสร้างรายได้มากถึง 70% ต้องมีทีมผู้บริหารตำแหน่ง CEO ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเอง ต้องไม่น้อยกว่า 3 คน ภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณ จะต้องมีสมาชิกที่มีตำแหน่งเป็น CEO อย่างน้อย 4 คน และมีตำแหน่ง Partner ภายใต้การแนะนำทั้งหมด 300 คน เพื่อให้มียอดรวม 308 คนรวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นนักธุรกิจที่มีตำแหน่งสูงสุดทันทีช็อปได้ รวยด้วย มีรายได้จากการขาย ไม่ต้องมีเงินลงทุนสูง ยิ่งไปกว่านั้น เรายังเปิดโอกาสให้กับคุณไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้อีกด้วย ไม่เสี่ยง ไม่มีข้อผูกมัด พร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูง ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ทำรายการ จ่าย โอน ถอน ช็อปและดาวน์โหลดเลยที่ Droprich